พอเจอคนก็วิ่งไปตาย นั่นไง กูตายแก ไอ้เย้ย
Fight!
เม้มปากแล้วตอนนี้
เพื่อนโดนยึดปืน โอ้โหไอ้โล โลอะไร
มีไงเล่าเม้มปากไปดิ วันนี้เรามาลง Warfare กันนะ3 คน มีพี่จีนมา1 คนนะครับในตี้ เล่น Operation มาเหนื่อยแล้วเรามาลง Warfare กันบ้างดีกว่า วันนี้เรามากับใครบ้างครับเนี่ย
สวัสดีครับผมเจครับ
เจแฉงสอนนะครับ โอ้ย โอ้โห มาถึงก็ แทบแตกเลยอะ คนเยอะว่ะ โอ้โห ของแท้ ของแท้ ปืนหมอ ดีดไม่พักเลย โห ตรงนี้เยอะนะเนี่ย จะไปไหนล่ะครับ ยิงคนอื่นเขาเนี่ย
ดัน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 
จริงๆ เราต้องใช้สโมกนะ ถ้าจะดันเนี่ย สโมกหมดแล้วครับ สโมกหมดแล้วครับ ดันละเว้ย ดันละเว้ย
โอ้โหอยู่สูงก่อนเพื่อน
ดันละเว้ย ดันละเว้ย
โอ้โห ยิงไม่พักเลย โอ้โหเพื่อนกู
ชิดในเลยเพื่อน ชิดในเลยเพื่อน ตายหาไปละ
โอ้โหเพื่อนตัก
เฮ้ย หมอชุบอย่างไวเลยจังหวะนี้ โห ปืนหมอ ลืมแต่งมา เฮ้ย รวบไปอีกแล้ว โอ้ หมอทำงานดีมาก ชุบไปหยุดเลยหมอ
<laughs> หมอรอชุบอย่างเดียวไม่ถือปืนแล้วมั้ง
ใครยิงฟรีอยู่แถวนี้เนี่ย อ๋อ ก็นึกว่าใครยิงฟรี เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะ เอ้ย อย่าเพิ่งชุบนะ ขอละ อย่าเพิ่งชุบ อย่าชุบฉันเลย จะเปลี่ยนปืน โอ้โห
ขวาไม่ไหวขวาไม่ไหว
โอ้โห เกิดไกลจังเลย เกิดไกลจังเลย สโมกให้ครับ
โอ้โหล่วงกันเป็นมะนาว
สโมกให้ครับ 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 ไปละ มีตัวล่ออยู่ข้างในวะ เดี๋ยวต้องสโมกเข้า โอ้โห เยอะอยู่นะ ซิโร่ครับ ซิโร่ชุบด้วยครับ ซิโร่ ซิโร่ข้างหลังจ้า โอเค หมอชุบละ ไปอัดฮิวรัวๆเลยไปเพื่อนอุ้ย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 
กูโดนอะไรอ๋อมันนอนอยู่มันนอนอยู่
ข้างหลังอุ้ยโอ้โหตรงไหนวะ โอ้แล้วไม่บอกเลยนะ <laughs> บอกไม่ทัน <laughs> ตายหากันหมด
ไอ้เหี้ยแล้วนอนกันเป็นเพื่อนกันหมดเลย
หมอครับหมอ4 วิเอ้ยหมอ4 เมตร พี่หมอโดดมาชุบปะเนี่ย
เฮ้ยยึดได้แล้วเหรอไวจัง
โหยหมอโคตรเก่งอะ หมอโคตรเก่งอะหมอโคตรเก่งอะ
โอ้
ลวงไปแถบๆไปครับ ไหนวะไอ้พวกที่ยังไม่กลับอะ โอ้ย ไหนใครที่ยังไม่กลับบ้านอะ โอ้โหเดี๋ยวโหใส่ลูกกระสุนอยู่
ไล่มา
timing นี่นะ
โอ้ โคตรมันนะ ระเบิดระเบิด
นัวว่ะเดี๋ยวเราหาโอกาสหา position เล่นก่อน
โอ้ไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยินอะไรเลย
อุ้ยระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิดโอ้โห ตายไปเลยที่ครับจังหวะนี้ เออเอา เราตาม เฮ้ยเขาอยู่ไหนวะทำไมเขายิงได้วะมุมเนี้ย อ๋อมันไม่ได้ยิงมันระเบิดนี่หว่า
เพื่อนดันแล้วเพื่อนดันแล้ว
สโมกเข้าไป โหเป็นร้อยเลยอะ
โอ้เต็มเลยข้างล่างเต็มเลย
โอ้ยยังไม่ได้จริงอะไรเลย จริงจังแล้วจริงจังแล้วมาจริงจังแล้วช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย ไปกันครับหมอไป
ดันลงไปดันลงไป
โห เราลงไป ล่วงกันเลยล่วงลงไปจริงล่วงเป็นแถวเลยนะ เดี๋ยวปูสโมกให้ก่อน
ฝั่งนี้ดันไม่ได้ฝั่งนี้ดันไม่ได้
โอ้โห timing ไม่มีเลยครับ <laughs> ตายไม่หยุดเลยครับ จริงๆมันยึดคือเราง่ายเหมือนกันนะในด่านเนี้ย
ใช่
มีหลายทางจัด
ระเบิด
B1 ยึดได้แล้วไปกันต่อ ตรงไหนยิงวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
กระเด็นลงมาเลยเพื่อน V2 ยึดได้แล้ว V2 ยึดได้แล้ว พอเจอคนก็วิ่งไปตายนั่นไงกูตายแก ไอ้เย้ย
Fight!
เม้มปากแล้วตอนนี้
โอ้โดนยึดคืน โอ้โหไอ้โลก
มีไงเล่าเม้มปากไปดิ มาจากไหนวะเนี่ย เอ้าเพื่อนโหเดินผ่านอย่างนั้นเลยเหรอ โห LS เลยนะ LS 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 เลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้าหลังโดน วิ่งตามกันไปครับไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนวิ่งตามกันไปก่อน
มีหนึ่งเป็นไงบ้าง
โดนยึดแล้ว
B1 B1 เราจะเป็นแล้ว
มีสองยังรักษาไว้ได้
กำลังเข้า B1 ไปยึดกันอยู่ เหมือนจะมีโล่อยู่นะ B1 ยึดได้แล้ว B1 ยึดได้แล้ว
กำลังยึดB1อยู่
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้หลังมา
ยึดได้แล้วยึดได้แล้วยึดได้แล้ว ว่าทำไมมันเยอะกว่าเราวะ
เข้า
ทำไมแสงมันเยอะกว่าเราวะ โอ้เยอะเยอะ B1 เยอะมาก
โอ้โห ลวงขาเสา
เอาละเปลี่ยนตัวกันต่อ เดี๋ยวไปหมดเลยวะ จับจุดไม่ถูก
ที่กูวิ่งคู่อยู่คือฝั่งมันหรือฝั่งกู
<laughs> เอาระเบิดไปแปะหน้ามันนะ
โอ๊ยหลังมา
หลังไหนหลังไหนตรงไหนตรงไหน
หลังบ้าน โอ้ดึงก่อนดึงก่อน
อุ้ยหัวแตกเลย
โอ้โห ไปกันเลย
<laughs> นึกว่าจะแบบว่ามีหมอ
บีสองโดนแล้วบีสองโดนแล้ว
โอ้ไม่นะ B1
กูยิงอะไร
เฮ้ย B1 กำลังยึดอยู่ โอ้ยโดนระเบิด
โอ้โหเต็มเลย เต็มเลย
เอ้ย เอาเสียงสอน
โอ้โห
เกิดปุ๊บชูปั๊บเลยดิ
ลื่นลื่นลื่น
ปุ๊บปั๊บรับโชคเหรอ
ระวังตรงนี้เยอะ โดนแปะ
<laughs> จะวิ่งกลับไปหาเพื่อนแต่เพื่อนก็จะโดนระเบิดอีกตรงนี้เยอะมากตรงนี้เยอะมาก
โอ้โหไอ้เหี้ยอ่ะยอมตายเลยไอ้สัตว์แม่งวิ่งกันเป็นเซเว่นเลยไอ้เหี้ย คนเยอะชิบหาย
แล้วเราจำทางไม่ได้นะว่าทางไหนที่มันเยอะ ตรงไหนวะที่คนเยอะ
วิ่งตรงไป
ลงละลงแล้วโอ้ยตรงนู้นเยอะมาก
โอ้โหเรียงกันมาทิกแท็กทู ปากันหมดแล้ว
ได้เลยได้เลยได้กำลังไป
โอ้โหช่วยด้วย แม่ง
โหกาดมันมากอะ
วิ่งกันมาเป็นรถไฟเลยเฮีย สวยจึง
กาดมันมากอะอยู่ตรงนี้ อุ้ยโอ้โหเข้ามาแล้ว
เรียบร้อย
แม็กหมดแม็กหมด ยิงแบบดิงแดงดังเลยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> โหยี่ โหยอีนี่เดียวบีหนึ่งยึดได้แล้วอะ ใครอยู่ตรงนั้นขอเกินหน่อยครับอย่าเพิ่ง in combat ครับ รบกวนอย่าเพิ่ง in ครับอย่าเพิ่ง
มีสองเป็นไงบ้าง
in อย่าเพิ่ง in
บีสองกำลังเดือดเลย
โหเพื่อนแตกไปแล้วเพื่อนแตกไปแล้ว โหจังหวะนี้วัดคมวัดคม
โอ้ยสองหลักถลายเข้ามาเยอะมากฝั่งศัตรูมาเป็นน้ำเลย
ชี้
B1 ได้ B1 ได้ B1 ได้ครับ B1 ได้ครับ แต่มีมาอีกมีมาอีก อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โหเสียงวิ่งนี่คือแบบว่า จากหนับอะเสียงวิ่งจากหนับอะ
B2 กำลังแย่ B2 กำลังแย่
B1 ได้ B1 ได้แล้วครับ B1 ได้แล้ว
โอ้โห
กำลังไป B2 กำลังไป
ตายได้ยังไง
B2 อุ้ยโอ้โหแล้วโดนอะไรตายอะโอ้มีซ้ายด้วยโอ้โหเขาอยู่กันเยอะจริงๆจังหวะนี้ เขาเหนียวแน่นว่ะ
โอ้โหกูล้มอีกแล้ว
เขาเหนียวแน่นเลยเขาเหนียวแน่นเลยอะ
กูล้มอีกแล้ว
ไปนะ Zero Zero X ยังไงดี
โอ้โหกูล้มอีกแล้ว ไอ้เหี้ย นี่กูล้มตรงนี้มา4 รอบแล้วเนี่ย
เหมือนจะโดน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  เมื่อกี้โดนตรงนี้ไปรอบนึงละ โดนไปรอบหนึ่งแล้ว
โอ้โหกูโดนอะไรเนี่ย กูโดนอะไรมันงูอยู่มันงูอยู่ มันงูอยู่
มันเดินมาแล้วก็งูใส่เจ๊
เร็วจริง
อุ้ยไม่น่าตายเลย มีคนช่วย แม็กเดียวก็เสี่ยวได้อะ โอ้ยทางลงอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
โอ้เจ็บ
มันจำทางลงกันได้ไงวะ
ใครมาเปิดกระเป๋าข้างกูวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ยเจอกันตาหน้า <laughs> บินไปแล้วจ้าไอ้เหี้ย เลยป้าย มาแล้วครับมาเลยอร่อยกัน ใครเดินวะ วิ่งวนกลับมาที่เดิมโหเก่งมากกู วิดีมากตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยได้แน่ได้แล้วได้แล้วว่ะเชี่ยเป็นไทยแล้วว่ะ
สวย
เชี่ยเพื่อนแม่งเอาเรื่องว่ะ
มาโถมเข้ามา
เชี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
มันแฟร์มันแฟร์
โอ้โหมองเห็นอีกทีก็คือลูกกระสุนนะ
ยิงมั่วแล้วกู แดงตรงไหนกูจอดตรงนั้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้เหรอเมื่อกี้ไม่เสร็จเหรอ เมื่อกี้เหมือนจะเสร็จแล้วนะ
ใช่
เฮ้ย B1 โดนเฉยเลย
ใช่เหรอ
โหน่ะมันจะได้ไหมเนี่ย
Strategic beacon ready to deploy.
โถมโถมโถม B1 B1 โถม B1 เร็ว
เฮ้ยได้ว่ะโหยเฉียดอะเฉียดเลยอะ เฉียดสิวอะ โอ้โหย กดแปะระเบิดเฉยเลย เหลือ124ตัว กับอีก
สวยเป็นไง
2จุดเฮ้ยใครปาระเบิดมา
เฮ้ยยังโอ้โห
โหนี่ยังไม่ทันจะเข้าจุดเลยนะเนี่ย
โอ้โหเฮียมัน
แค่ยังไม่เข้าจุดก็ตึงจัดแล้วอะ
คนมันเยอะเกินไปปะวะ
โอ้โห
กูเข้าไปในดงระเบิด ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น มันเร็วมาก รู้ตัวอีกทีขาผมก็หายไปแล้ว
<laughs> กระโดดมาใส่หัวพวกมัน <laughs> โดดเป็นมาริโออย่าเผ็ดเลยเฮีย
อุ้ย C1 โดน C1 โดน
โอ้ย เราต้องเล่นตัวอะไรดีวะเนี่ย ไปกับเจแชงสอนดีกว่าวะ เรามีผู้นำที่ดี
โอเคแชงสอนจะแตกแล้ว
ทุกอย่างจะดีเอง ตายหาไปแล้ว
ตายหาแล้ว <laughs> ไวสัส
โอ้โหย
โอ้โห
smoke เลยจังหวะนี้ต้อง smoke มาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ
คือกูไม่อยากจะด่าไอ้สัส
้
ไม่ทันยิงเลยเหี้ย โอ้โหไม่ได้โดนระเบิดตาย ดูกู
โหระเบิดตกตรงหน้าเลยเฮียอะไรวะหน้า
<laughs>
<laughs> โอ้โหอะไรครับเนี่ยระเบิดตกตรงหน้าเลยครับ สมรภูมิเดือดจัด เอาอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไปเดี๋ยวก็โดนเองอะ
กูยิงโดยที่ไม่รู้ว่าใครไอ้เหี้ย มาดิ ยิงโดยที่ไม่ต้องรู้ว่ายิงโดนหรือไม่
เอ้าลืมเปลี่ยนออโต้
โอ้โหลุมยิงลุมยิง
เฮ้ย C1 ได้ C1 ได้ C1 ได้
สวยเพื่อน สวย
ชุบก่อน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 
โอ้เพื่อนแม่ง
เดี๋ยวใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆโหงงใหญ่เลยเลย
ไประเบิดระเบิด
เอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย ล้ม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 ระวัง โหหัวนี่โยกหมดแล้ว
คือเหี้ยเลย
Artillery barrage ready.
โอ้เต็มเลย
โหเต็มจริงเต็มจริง เต็มจริง แล้วกูถือฮิวทำไมวะเนี่ย
โอ้
T2 มันไปยังไงวะเนี่ย T2 อะ โอ้เราไปข้างล่างได้นี่ เอ้ย กูปาระเบิดก็ปาไม่ติด
เราจะไปC2กันยังไง ไปยังไง เรียบร้อย โอ้ หมอ
ชุบหน่อยครับหมอ
หมอดีมาก
หมอเอาหน่อยหมอหมอวิ่งหมอวิ่งหมอวิ่งหมอเฮ้ยโหวิ่งไปเส้นตรงอีกกู
นายแม่งสุดยอด
โหกลางตีนนี่นี่หว่า
Artillery barrage ready.
โอ้
กัดเล่นเลยดีกว่า
ย เฮียโอ้หมอหมอยังชุบกูอีกโอ้หมอกูตายแล้วหมอ
39ตัวแล้ว39 ตัวแล้ว
หมอ หมอกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ทางไหนวะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ยยังมองไม่เห็นหาอะไรเลย
ว่าระเบิด
นี่ไงจุดตั้งเนี่ย เนียนดี
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โห
ไม่โดนใครเลยวะ <laughs> ไม่โดนใครเลย จุดเกิดนี่ดีอยู่เนี่ยจุดเกิดอะ จุดเกิดนี่ตรงหน้าเลยนะ
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ลุงเจใต้ตีนมันมีลุงใต้ตีนพี่ยิง
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ไหนวะ อุ๊
จะได้แล้วจะได้แล้วทุกคนจะได้แล้วจะได้แล้ว
กระสุนหมด
มาชุบพี่มาชุบพี่
15 ตัว15 ตัว
มาชุบพี่มาชุบพี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
9ตัว9ตัว โอ้โหระเบิดตัวเองทั้งนั้นเลยวะ
แล้วจะไปชุบยังไง
เดินมาดิเดินมาดิ
โอ้โห
โอ้ย
ดีฟรี
โปเตโต้อะ
ชี้โปเตโต้เบสคอร์สมา
โปเตโต้